สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ จากโฮมทาราแคปตัสนะครับ วันนี้ จะมา graft Pink Diamond กันนะครับตัวนี้ครับ Pink Diamond นะครับ อ่า อันนี้ได้ซื้อมาจากเพื่อนๆใน สมาชิกในกลุ่มนะครับ นะครับ ก็จะเอามา graft ให้ดูครับ วิธีการ graft graft ยังไงเนาะนะครับ สนใจคนที่อยากจะ อยาก graft ไม้ของตัวเองนะครับ หรืออยากมีลูกไม้ใหม่ๆเยอะๆนะครับ หรือพันธุ์ที่เราต้องการครับ วิธีการ graft นะครับอตอนแรกเราก็เลือก ตอนะครับ ตอนนี้ผมได้ชำมาแล้วนะครับชำได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะนี่ครับ เริ่มมีหน่อออกมาแล้ว ก็ตอก็เริ่มสมบูรณ์นะครับ แข็งแล้ว นะครับ นะครับ จับดูครับ เขาจะแข็งนะครับ คือ ถ้าเราเอาตัดตอใหม่ๆมาแล้วเอามา graft เนี่ยครับ มันจะอ่อนๆเนาะ แต่ถ้าเราชำไว้ก่อนแล้วเอามา graft เนี่ย ตอเขาจะแข็งนะครับแต่เขาจะเริ่มมีรากเดินแล้วนะครับ บางต้นมีรากเดินนะครับนี่ครับ รากที่เดินนะครับ อ่าเนี่ยดูวิธีการ graft เลยดีกว่าครับ หนึ่งก็ต้องใช้คัตเตอร์นะครับ มีคัตเตอร์ อ่ามีแอลกอฮอล์นะครับ มีแอลกอฮอล์ แล้วก็มีเทปใสนะครับ แล้วก็มีหัวที่เราจะต้องการ graft นะครับ แล้วก็ตัวตอนะครับ อ่า วิธีอย่างที่ผมก่อนจะก่อนจะทำการตัด การ graft นะครับ มีดนะครับ ผมต้องฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ นี่ครับแอลกอฮอล์ผมใส่ขวดไว้นะครับ อ่านี่ครับ พอผมฉีดเสร็จนะครับ ผมก็จะสลัดหน่อย ไม่ต้องเช็ดก็ได้ครับบางคนจะเช็ดหรือไม่เช็ดได้ครับ แล้วก็เราก็ดูตอแล้วนะครับว่า อ่าเราจะ graft แบบไหนเอียงด้านไหนนะครับ นะครับผมผมก็จะ graft คือปาดให้มันตรงก่อนครับ ปาดไปเลยครับ ร่วงปล่อยมาเลยนะฮะ อ่า เราก็เล็งดูก่อนเดี๋ยวเราก็ปาดข้างครับ นะครับ ปาดข้าง ปาดข้างทิ้งครับ เพื่อไม่ให้น้ำยางมันไหลไปรวมตรงกลางนะครับ นะครับ จะปาดข้างแต่ผมก็มาเล็งดูทีเอาโอเค ถ้ายังไม่ตรงนะเพื่อนๆก็ ตัดนิดหน่อยครับ แตกนิดหน่อย ให้มันตรงนะครับอพอมองดูแล้วโอเค ตรงที่เราใช้ได้นะครับ เราก็ นำหัวสีนำหัว แคปตัสที่เราจะ กราฟนะครับ ขึ้นมาครับ จับระวังนะครับ หนามมันคมนะครับ นะครับพอนั้นปุ๊บนะครับ เราได้อย่างนี้มาเสร็จปุ๊บ เราก็มาปาดครับ นะครับดูครับที่การปาด นะครับปาด ปาดแล้วมันจะเห็นตัวอ่า ตัวที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงเห็นไหมฮะตัวนี้ มันจะมีท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ก็เอาท่อน้ำเลี้ยงประกบกับท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ผมนี่โดนแทงบ่อยมากเลยครับเจ็บมือไปหมดแล้ว นะครับ แล้วก็ประกบลงไปดูให้ตรงนะครับ แล้วก็ประกบลงไป เวลาประกบก็หมุนนิดๆนะครับ อ่าหมุนนิดๆนะครับ หมุนนิดๆออกพอ ดูดีๆนะครับเวลาการกราฟไปต้อง เวลาเรากดลงไปกดให้มันแน่นๆนิดนึงครับ เพื่อให้ท่อน้ำเลี้ยงเขาต่อกันนะครับ พอ กด จะไม่ค่อยติดนิดนึงครับอันนี้ เพราะว่ามันมีหัวลูกเขาครับยันอยู่ ผมก็จะหมุนเบี่ยงหน่อย นี่วันนี้นกกระเหว่าร้องเสียงเพราะเพราะ นะครับ โดนครับ ยังครับมันยังยังไม่ตรงครับ ว่ามันจะอยู่อยู่ ก็ปาดเหมือนเดิมครับปาดให้ตรง ถ้ายังไม่ตรงก็แต่งนะครับแต่งให้มันตรง พอเราลองดูแล้วว่าเอ้ย ตรงแล้วครับพอตรงแล้วก็เอาไปประกบเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอที่เราจะกราฟเนี่ยครับ เขาจะมีน้ำยางไหลออกมาครับ พอมีน้ำยางปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ เหมือนกาวครับเดี๋ยวเขาจะดูดกันอ่าขยับนิดนึง ลักเพื่อไล่ตัว ฟองอากาศนะครับ มา เพราะฉะนั้นเราก็ทำการติดเทป นะครับแล้วก็ดึงเทปออกมา แล้วก็แปะตรงกลางก่อนครับ ตอนแรกนี่ครับแปะอย่างนี้ที่แปะตรงกลางเพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ให้ตัวกาวเขาแตะติดกับหัวครับ ถ้ากาวเขาติดกับหัวเวลาเราดึงออกเนาะ ก็จะทำให้หัวเขาติดออกมาได้นะครับหลุดออกมาได้ นะครับแล้วเราก็ติด ทับไปอีกทีนึงนะครับเพื่อประคองเขาไม่ต้องติดแน่นมากครับ โอเคพออยู่นะครับนี่ครับนี่ครับ หนึ่งหัวนะครับเป็นไงครับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งหัวง่ายๆเลยใช่ไหมครับ นี่ครับเพื่อนๆวิธีการกราฟเนี่ยครับง่ายๆก็หนึ่งหัวนี่ครับผ่านไปอ่ะเดี๋ยวผมจะกราฟหัวต่อไปนะครับ เหมือนเดิมครับเลือกตอก่อนว่าเราเอาตอแบบไหน อ่าตอนี้ก็ได้ครับ มีดครับฉีดแอลกอฮอล์ทุกครั้งไหมแต่เป็นผมผมเลือกฉีดทุกครั้งนะครับบางทีเราไม่รู้ว่าบางทียางมันจับครับ อาจจะมี มียางจับทำให้มันหนืดเวลาตัดนะครับผมก็เลยเน้นจะฉีดทุกรอบนะครับ เดี๋ยวดูครับขนาด ตัดไปแล้วยางติดเลยครับ เหมือนเดิมครับเล็ง ปาด จับไปด้วยนะครับ อ่าเนี่ยครับ พอนั้นเขาก็เล็งครับ ตรงหรือยังถ้ายังไม่ตรงเราก็ปาดอีกครับ ปาดให้ตรงนะครับ โอเคพอตรงแล้วเราก็ ปาดข้างครับไม่ให้น้ำยามันขัง ในจุดที่เราจะกากนะครับ เล็งดูครับ ใส่อีกนิดนึง ถ้ายังไม่ตรงก็ปาดให้ตรงนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ครับก็พอกราฟได้อยู่ติดมั่งนะครับ น่าจะสิบกว่าหัวแล้วที่กราฟไปก็ติดหมดนะครับ ก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆก็ลองกราฟดูครับ ไม้เราก็จะได้โตเร็วครับ นะครับมันจะโตเร็วกว่าธรรมชาติครับเพราะตอนี้เขาเป็นแม่เลี้ยงครับ เขาจะหากินได้ดีกว่า ตัวราก ของตัวแคคตัส นั้นๆครับแต่ละพันธุ์ก็รากเขาจะโตเร็วไม่เร็วนะครับ ขึ้นอยู่แต่ละต้นแล้วก็เรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ย เรื่องแสงแดดก็มีผลนะครับ นะครับอันก็เป็นหัวที่เอามาเนาะอันนี้จะเป็นตัว Pink Diamond นะครับ เดี๋ยว นี่ครับเหมือนเดิมครับจับดีๆครับมันคมแทงมือบ่อยตาย ถ้าทางที่ดีควรใส่ถุงมือนะครับ อืมนี่ครับ เหมือนเดิมครับปาดครับแล้วก็ดูท่อน้ำเลี้ยงครับ เอาท่อน้ำเลี้ยงประกบท่อน้ำเลี้ยงนะครับ โอเคถ้าประกอบเสร็จแล้วก็ หมุนนิดครับไล่อากาศครับ พอนั่นมาปุ๊บติดเทป ครับ ดันเทปเลยครับ พอเรากราฟเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เอาไปตั้งไว้ในร่มนะครับไม่ต้องตากแดดไม่ต้องรดน้ำนะครับ รดน้ำได้นะครับผ่านไปสักเจ็ดวันรดน้ำ ตัวตอก็ได้ครับแต่อย่าให้รดโดนหัวถึงแม้เราลอกพลาส ตัวพลาสติกออก พลาสติกนี่ออก เวลารดน้ำก็อย่าให้โดนนะครับช่วงแรกๆนะครับ สองหัวนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆในการกราฟไม่ยากเลยใช่ไหมครับนี่ครับคือก็มาสอนวิธีการกราฟแบบง่ายๆ เราจะได้ ไม้ที่โตเร็วกว่า ปกตินะครับเพราะว่ามีตอทับช่วยหากินนะครับ นี่ครับพอเรากราฟเสร็จ สักหนึ่งอาทิตย์นะครับเขาก็จะเริ่มติดแหละ พอรักรักษณะอาพอสัก สองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์เราก็จะดูที่ยอดที่ยอดนะครับที่ยอดของตัวไม้ที่เราต่อเข้าไปครับเขาจะเริ่มเดินแล้วเริ่มเดินคือไงคือเริ่มมีตัวเขาเรียกว่ามีหนามใหม่ที่โผล่ขึ้นมาอันนี้คือเขากำลังเจริญเติบโตจากแม่นะครับแม่คือตอที่เรา ตอที่เป็นแม่ที่ส่งอาหารให้เขาครับเขาก็เริ่มโตนะครับ นะครับวันนี้ก็มาบอกวิธีการคร่าวๆนะครับเพื่อนๆ ไงครับเพื่อนๆอันนี้หลังจากเรากราฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดสิบกว่าหัวนะครับ เราได้ทำการกราฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราก็จะรออีกประมาณเจ็ดวันเพื่อดึงเทปออกนะครับ พอหลังจากดึงเทปออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าเราก็จะมาดูกันครับว่า หัวที่เรากราฟไว้ครับมันได้ติดครบถ้วนอย่างที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่าครับ เนี่ยครับดูครับอันนี้ ที่กราฟไปเรียบร้อยนะครับสิบกว่าหัวนะครับ เดี๋ยวอีกเจ็ดวันจะมาดูกันครับว่าเรามาลอกผ้าเทปแล้ว สิ่งที่เราได้ทำไปวันนี้นะครับ จะตามความตั้งใจเราไหมครับว่า หลังจากการกราฟเสร็จจะติดกี่หัวเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับอีกเจ็ดวันเท่านั้นเองนะครับ อดทนรอนิดนึงนะครับ นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็กด Subscribe กดแชร์ กดถูกใจนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็พยายามหัดทำคลิปออกมานะครับเพื่อให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้ที่เริ่ม หัดเลี้ยงแคคตัสนะครับหรือว่าอยาก ลองทำสิ่งที่ เราดูจากใน YouTube แล้วก็เอามาทำใช่ไหมครับอย่างการกราฟก็เหมือนกันครับ เราก็ดูจาก YouTube แล้วลองมาหัดทำ ตอนนี้คือผมเป็นคนเริ่มที่ทำใหม่เนาะดูจาก YouTube เอามาทำแล้วก็ลงมาลง YouTube อีกทีนึงจะให้รู้ว่าเพื่อนๆครับเราดู YouTube เราก็ไปทำได้นะครับทำมาแล้วมันได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงเดี๋ยวเราก็จะมาบอกกันอีกทีนะครับ ยังไงก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่รับชมกันด้วยนะครับสวัสดีครับ